ข่าวดีที่เกิดขึ้น สองสาม วันที่ผ่านมานะครับมีผลมาจากสถานการณ์น้ำเหนือนั้นมีปริมาณที่ลดลงนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าการผันน้ำของกรมชลประทานไปทางตะวันออกของกรุงเทพนั้นดีขึ้นนะครับก็ทำให้ระดับน้ำในที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครตอนเหนือดีขึ้นเช่นกัน รองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตย์ผู้อำนวยการอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรและคุณดารินคล่องอัคระ ไปดูสถานการณ์น้ำที่นั่นนะครับและพบว่าขณะนี้ความเสี่ยงของนิคมอุตสาหกรรมสองแห่งที่อาจจะถูกน้ำท่วมก็ลดลงไปด้วยนะครับติดตามจากรายงานของคุณดารินคล่องอัคระครับ
วันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรี ศุภราทิตย์นะคะ ตั้งใจว่าจะมาสำรวจเส้นทางน้ำที่กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่นิคมอุตสาหกรรมบางชันและลาดกระบังค่ะ ดังนั้นจุดแรกที่เรามาเริ่มต้นกันนั่นก็คือบริเวณลำลูกกานั่นเองนะคะ ที่ยืนอยู่จุดนี้ก็คือบริเวณของถนนลำลูกการะหว่างคลองห้าถึงคลองหกค่ะ จะเห็นได้ว่าสภาพน้ำนั้นยังมีน้ำท่วมขังอยู่บนท้องถนนนะคะ ความสูงประมาณ สามสิบเซนติเมตรค่ะ แต่ดูจากคราบน้ำแล้วระดับน้ำตรงนี้ได้ลดลงแล้วประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราจะไปสอบถามอาจารย์เสรีกันนะคะว่าเส้นทางน้ำจากนี้ไปจะเป็นยังไงกันบ้าง อาจารย์คะ
ครับ
ตอนนี้เท่าที่ดูเส้นทางน้ำตรงนี้ค่ะ จะมีทิศทางมุ่งไปทางไหนคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูจุดไหนอย่างไรคะ
ครับก็ก่อนอื่นก็คือเมื่อกี้เราลงมาจากถนนวงแหวนนะฮะก็น้ำท่วมมาตลอดเลยนะฮะตอนนี้เราก็จะมาดูว่าเนี่ยน้ำท่วมที่บ่าข้ามถนนลำลูกกาเนี่ยมันกินระยะทางสักเท่าไหร่นะฮะแล้วเราก็จะประเมินว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปสู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะฮะก็ นิคมอุตสาหกรรมบางชันเนี่ยด้วยปริมาณเท่าไหร่ฮะเราจะเห็นน้ำเหนือถ้าบริเวณไหนที่ไม่มีสิ่งก่อสร้างน้ำมันก็ต้องลงมาเนี่ย
ค่ะ
น้ำมันลงมาเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
จากนี้ไปก็จะไปลงคลองแสนแสบ
อืม
นะอยู่ทางด้านล่าง นะฮะแน่นอนก่อนผ่านคลองแสนแสบก็จะมีคลองหกวาก่อนวาสายล่างแล้วก็มีประตูน้ำระหว่างระหว่างคลองต่างๆเนี่ยมันมีหลายคลองมากเราอยู่ระหว่างคลองห้าคลองหกใช่ไหมก็เดี๋ยวเราจะไปคลองเจ็ดแม้คลองต่างๆเหล่านี้ก็จะมีประตูน้ำนะถ้าน้ำในคลองไม่ลดก็จะเอ่ออย่างนี้อยู่เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าน้ำในคลองเริ่มลดหรือยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแต่จะเห็นจากตอนนี้ไม่น่าจะลดเพราะว่าน้ำมันยังไหลมาเรื่อยไหม
อืม
บ่าเข้ามาถนนเรื่อยๆ
ค่ะ ขณะนี้เรายืนอยู่ที่ประตูสูบน้ำคลองหกวานะคะ ซึ่งมีการผันน้ำไปทางคลอง สิบสาม เพื่อที่จะลดผลกระทบในกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ ณจุดนี้การผันน้ำเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับ ก็ขณะนี้นะฮะเส้นนี้เส้นที่อยู่หน้าเราเนี่ยคือคลองหกวานะครับหรือคลองหกวาสายล่างบางคนก็เรียกและเส้นข้างๆนี่คือคลองสิบสามนะเห็นว่าน้ำเนี่ยสะดมสูบเลยนะจากเดิมเนี่ยเขาติดตั้งเครื่องไว้ที่สิบสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิบสองเครื่องนะฮะก็สามสิบหกลูกบาศก์เมตรก็คือพอจะเลี้ยงได้นะแต่ว่าหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้ำมามากเนี่ยเขาเพิ่มเครื่องสูบน้ำไปเป็นยี่สิบเจ็ดเครื่อง
ค่ะ อืม
นะก็สูบได้แปดสิบกว่าลูกเมตรต่อวินาทีนะเพราะฉะนั้นอันเป็นเหตุให้น้ำเนี่ยไม่ล้นคลองหกวาสายล่างนะช่วงนี้น้ำไม่ล้นเลยนะแต่ว่าสูบน้ำมามากเนี่ยผลกระทบก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
แถวนี้เห็นไหมอันนี้คือด้านคลองสิบสี่คลองสิบห้าคือแถวนี้ก็คือน้ำจะล้นคลองหกวาหมดเลยเห็นไหมพวกนี้ก็คือที่จะไปลงแม่น้ำบางปะกง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นจากการสูบเนี่ยเขาก็ต้องรักษาว่าไม่ให้กระทบมากเหมือนกันที่นี่นะสูบไปมากก็กระทบแถวนี้หมดนะฮะทีนี้ผลดีก็คือว่าน้ำจากคลองสิบสามเนี่ยนะมันไม่ได้เข้าคลองสามโดยตรงนะสูบมาทั้งหมดเนี่ยมันยังคงไปไปทางนี้อยู่ก็คือไปแม่น้ำบางปะกงอยู่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ทั้งคลองสามก็สามารถจะรักษาระดับ
อาจารย์คะตอนนี้เราอยู่ที่คลองสิบสามแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เห็นว่ามีการสูบน้ำมาหันมาทางคลองสิบสามด้วย แต่ดูเหมือนน้ำไหลช้ามากเลยนะคะ
ครับครับก็เมื่อกี้ที่เราอยู่ประตูน้ำคลองหกวาใช่ไหมเราก็ผันน้ำลงมาตอนนี้
ค่ะ
จากประตูน้ำคลองหกวาเนี่ย จะมาลงคลองสิบสามมีไซฟอนใช่ไหม
ไซฟอนคืออะไรคะอาจารย์
ไซฟอนก็คือตัวท่อที่เขา อยู่ในน้ำนะฝาท่ออยู่น้ำแล้วก็ลอดมานะลอดคลองหกวามาเพราะฉะนั้น
อืม อืม ค่ะ
น้ำก็ไม่ค่อยลงมานะจะเกตเห็นเมื่อกี้เราวัดน้ำได้ประมาณสักยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเอง
ค่ะ
น้ำลงมาน้อยมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอน้ำลงมาน้อยมากเนี่ยน้ำส่วนใหญ่ก็ไปทางคลองหกวาก็
อืม
ไปที่นี่ไปลงแม่น้ำบางปะกง
อืม
นะเพราะฉะนั้นชาวบ้านฝั่งนอก คลองสิบสามเนี่ย
อืม
ก็เมื่อกี้เราผ่านมาก็จะท่วมท่วมหนักแถวนู้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เองก็เป็นเป็นเป็นสาเหตุอันหนึ่งซึ่งซึ่งทำไมคลองด่านเนี่ยจึงน้ำจึงไม่ค่อยไปหาเขานะเพราะตัวนี้เป็นคลองส่งน้ำใหญ่เลยสายใหญ่ที่จะคลองคลองส่งน้ำไปหาคลองด่านนะฮะอันนี้ก็ก็คิดว่าอาจจะต้องปรับนิดนึงนะอาจจะต้องปรับนิดนึงต้องส่งมาส่งมาบ้างนิดนึง
อืม อืม ค่ะ อืม ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีสูบน้ำคลองแสนแสบหนองจอกแล้วนะคะ
ครับ
อาจารย์คะมาถึงจุดนี้นะคะ จากทางต้นน้ำมาจนถึงสถานีสูบน้ำที่นี่
ครับ
สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างคะ
คือคือผมคิดว่าสถานการณ์น้ำน่ะเริ่มเบาลงเยอะเลยนะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราดูเนี่ยเราดูเหนือประตูน้ำตัวเนี้ยนะคืออย่าลืมว่าเหนือทั้งเราเนี่ยคือคือเป็นบางชันนิคมอุตสาหกรรมบางชันนะเพราะฉะนั้นเราก็ห่วงอย่างที่บอกว่าเอ๊ะตอนนั้นระดับน้ำเพิ่มขึ้นวันละห้าเซนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
เราก็เลยอยากจะรู้ว่าทางนี้ได้สูบขนาดไหนก็มาเข้ามาดูก็เขาก็สูบเต็มที่นะสิบหกสูบนะสิบหกสูบเนี่ยเกือบห้าสิบคิว
ค่ะ ค่ะ
นะห้าสิบคิวนี่มันก็ห้าสิบคิวเนี่ยคลองแสนแสบมันได้ประมาณสัก เฉลี่ยก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คิวเต็มคลองก็ในเวลานี้ก็คือเต็มคลองนะก็เลี้ยงระดับ
อืม ก็คือเต็มศักยภาพ
เต็มศักยภาพของคลองแสนแสบแล้ว
ค่ะ
ถ้าสูบมากกว่านี้ก็จะมีปัญหาเหมือนกัน
อืม
นะตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยจะเห็นว่าระดับน้ำด้านเนี้ยสูงกว่าด้านนี้อยู่
ค่ะ
อยู่ประมาณสี่สิบเซนนะกับห้าสิบเซนนะเราดูระดับน้ำเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ต่างกันถ้าเกิดว่าระดับน้ำบางปะกง สูงกว่าระดับน้ำในส่วนของเจ้าพระยา
อ๋อ แล้วเขาทำยังไงคะกับประตูระบายน้ำ
ก็ต้องสูบ ปิดเลยก็ต้องสูบอย่างเดียวอาศัยเครื่องสูบสูบห้าสิบคิวเมื่อกี้ประมาณนะสูบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นยิ่งสูบออกมากเท่าไหร่
ปิด อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมืองกรุงเทพชั้นในก็ปลอดภัยเท่านั้นนะแต่ว่าผลกระทบคือ
อืม
ใต้ประตูน้ำเห็นไหมใต้ประตูน้ำก็จะเออเออเห็นไหมเออเออเอออย่างเงี้ย
อืม ก็หมายความว่าชาวบ้านที่ฉะเชิงเทราเองต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์
ใช่ใช่ อ่าก็อย่างนี้ก็ก็ก็เป็นก็คือพูดง่ายได้ได้ที่หนึ่งก็ต้องไปเสียที่หนึ่งเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือเรื่องการช่วยเหลือการเยียวยาการชดเชยหรือว่าส่วนหนึ่งก็จะไปอาจจะต้องไปสูบเข้าคลองเล็กคลองซอยอะไรของเขาก็ว่าไปนะเพื่อช่วยช่วยลดระดับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วชาวบ้านแถวนี้ บอกว่ายังไงบ้างล่ะคะเข้าใจไหมกับการสูบน้ำว่าจำเป็นต้องสูบไป
อะไร โอ้ยเขาน่ะเข้าใจแต่รัฐบาลจะมาช่วยเขายังไงอ่ะ ใช่ไหม เขาเข้าใจเขาเข้าใจด้านในมันมันจมอ่ะนะก็ปล่อยออกไป พอปล่อยออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่มีอะไรเนี่ยใช่ไหม ไอ้ทางนี้มันยุบมั่งเพราะมันจะเสียหายมากนะ
ครับ
บางชันเนี่ยนะโรงงานบางชัน
ก็ถือว่าเสียสละ
เสียก็ต้องเสียสลายเขามั่ง
ครับ
คนเรา จมก็ต้องจมกันไปเอา แต่ว่า แต่ว่ารัฐบาลมันต้องมาดูแลนะ
แต่ว่าต้องมาดูแลเขาหน่อย ใช่
เรื่องจริงรัฐบาลต้องมาดูแล
ครับ
คืออยากให้รัฐบาลมาช่วยดูแลคนที่อยู่ท้ายน้ำตรงนี้นะคะ
ครับ
ใช่แล้ว ที่อื่นช่วยได้นะห้าพัน
ครับ
ไอ้เงินห้าพันนะมันไม่ได้เยอะหรอก นะแต่น้ำใจนะมันจมเลยนะ
ครับ ใช่ใช่น้ำใจ
อาจารย์คะตอนนี้เราอยู่ที่แยกลำผักชีแล้วเห็นสภาพบนถนนน้ำยังท่วมอยู่นะคะ
ครับ ครับครับ
ตกลงแนวโน้มน้ำตรงนี้จะยังเดินทางไปที่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่ะคือคืออย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ถนนสุวินทวงศ์นะ
ค่ะ
ทางด้านหลังเราเนี่ยเนี่ยทางด้านหลังคุณดารินเนี่ยเป็นถนนเชื่อมสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้าเป็นฉลองกรุงนะเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมลาดกระบังเนี่ยมันอยู่ทางเนี่ยทางขวาของฉลองกรุงตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นน้ำที่จะข้ามสุวินทวงศ์ไปไปลงฉลองกรุงแต่ว่าขณะนี้เองสุวินทวงศ์เป็นคันเหมือนกับเป็นคันกั้นน้ำให้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้ำท่วมเฉพาะที่ต่ำแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีน้ำละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะพอไม่มีน้ำปั๊บมันก็เริ่มเริ่มคือความเสี่ยงของของนิคมเนี่ยลดลงละนะฮะฉะนั้น
อืม
จะสอบถามข้อมูลก็ระดับน้ำส่งนะ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าหนึ่งน้ำไม่ค่อยเติมแล้วนะอันที่สองน้ำที่อยู่ในในบริเวณถนนสุวินทวงศ์ไปจนถึงถนนลาดกระบังเนี่ยฮะน้ำช่วงเนี่ยที่อยู่ล้อมนิคมอยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือต้องลดลงเรื่อยๆ
อืม อืม
นะก็มีการผลักดันน้ำให้ลงเร็วๆนะนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่าอุตสาหกรรมไม่น่ามีปัญหาแล้วนะนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะส่วนบางชันเนี่ยน้ำก็ลดลงเช่นเดียวกันจากคลองแสนแสบเมื่อกี้เราไปดูนะสูบน้ำออกมากจนระดับในเนี่ยต่ำ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แต่คนนอกคันเริ่มร้องแล้ว
อืม
ใช่ไหมแสดงเห็นว่าทางในเนี่ยเริ่มเริ่มมีความปลอดภัยมากขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สัปดาห์นี้ ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็คือจบ
เป็นข่าวดีนะคะที่ทั้งนิคมอุตสาหกรรมบางชันและนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนั้น มีความเสี่ยงที่ลดลงเรื่อยๆจากระดับน้ำที่หลากเข้ามามีระดับลดลงนะคะ ดังนั้นภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง การผันน้ำต่างๆนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่นวันนี้ ก็น่าจะทำให้ทั้งสองนิคมอุตสาหกรรมนั้น มีความปลอดภัยและสามารถพ้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ไปได้ค่ะ ดาริน คล่องอักขระ Thai PBS รายงาน